หลายๆก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเก็บต้องกำเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิ โลนถิ่มหลายๆก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเก็บต้องกำเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิ โลนถิ่ม รักษาสุขภาพเด้อจ้าให้แข็งแรงใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนั่งอยู่ในบ้านเด้อจ้าเด้ออย่าพากันออกไปข้างนอก ใช้ชีวิต ไปโรงเรียน อ่ากับหลานชายยามมื้อเช้าแต่ว่าขากลับนี่บัสคนละคันนะจ๊ะรถบัสคนละคัน นี่แหละเขาสิไปโรงเรียนกันนะเนาะจ้ะเนาะฝรั่งน้อยสองคนเนาะจ้ะกำลังสิไปโรงเรียนจ้ะแม่ก็เลยตั้งวิดีโอเบิ่งว่าลูกสิขึ้นรถบัสจักโมง ก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้เลยจ้ะชีวิตยามมื้อเช้าจันทร์ถึงศุกร์เขาสิไปโรงเรียนกันนะเนาะจ้ะเนาะฝรั่งน้อยสองคนเนาะจ้ะกำลังสิไปโรงเรียนจ้ะแม่ก็เลยตั้งวิดีโอเบิ่งว่าลูกสิขึ้นรถบัสจักโมง รักษาสุขภาพเด้อจ้าให้แข็งแรงใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนั่งอยู่ในบ้านเด้อจ้าเด้ออย่าพากันออกไปข้างนอก ใช้ชีวิตกว่าสิมีมื้อนี้ก็ สิบหกปีจ้ะ <coughs> ที่เรียนรู้ชีวิตแบบนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้จ้ารถบัสมื้อเช้านี่อยู่อ่าเดี๋ยวเด้อจ้าเบิ่ง ยามมื้อเช้าอยู่ประมาณ สิบองศาจ้ะแต่ก็บ่ได้หนาวปานใดหลายๆก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะเก็บต้องกำเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิ โลนถิ่มยามมื้อเช้านี่อยู่อ่าเดี๋ยวเด้อจ้าเบิ่ง ยามมื้อเช้าอยู่ประมาณ สิบองศาจ้ะแต่ก็บ่ได้หนาวปานใด เดี๋ยวสิไปเที่ยวแล้วเนาะจ้ะเนาะส่ำนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปจบขอบคุณมากๆสวัสดีตอนเช้าจ้าเบิ่งอากาศอยู่นี่เด้อจ้าเริ่มจะหนาวแล้วจ้าอากาศจะเย็นลงเนาะจ้าเนาะเริ่มจะเป็นฤดูใบไม้ ก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้เลยจ้าชีวิตยามมื้อเช้าจันทร์ถึงศุกร์จ้า อากาศดีกะ เนาะยิ้มออกอากาศบ่ดีก็อยู่ในบ้านจ้ะรักษาสุขภาพฮอดยามสปริงมาแล้วก็ขอให้ทุกคนนะจ๊ะแต่ว่าก็สิเย็น จักเย็นลงนิดนึงนะจ๊ะตอนนี้ก็ หมอกก็สิจางลงประมาณเก้าโมงเช้าให้คุ้มค่าเนาะจ้ะผลนะจ๊ะหมากสาลีก็โลนเต็มดินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิไปเก็บอีกอยู่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดวิดีโอเก็บหมากสาลีอยู่จ้ะ มันละจ้ะ อากาศดีกะ เนาะยิ้มออกอากาศบ่ดีก็อยู่ในบ้านจ้ะรักษาสุขภาพฮอดยามสปริงมาแล้วก็ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพเด้อจ้าให้แข็งแรงใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนั่งอยู่ในบ้านเด้อจ้าเด้ออย่าพากันออกไปข้างนอก ใช้ชีวิตจ้าชีวิตก็สิประมาณนี้แหละจ้า อากาศสิเริ่มเย็นนะจ๊ะเบิ่งต้นสาลีนะจ๊ะพูนนะจ๊ะปรถบัสก็สิสามสี่กันอันนี้ เดี๋ยวสิไปเที่ยวแล้วนะจ๊ะเนาะส่ำนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปจบขอบคุณมากๆเด็กน้อยสิไปโรงเรียนเองแบบนี้ทุกมื้อจ้า บ่มีเอ่อหยุดเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะลูกสาวก็สิ เดี๋ยวสิไปเที่ยวแล้วนะจ๊ะเนาะส่ำนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปจบขอบคุณมากๆก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้เลยจ้ะชีวิตยามมื้อเช้าจันทร์ถึงศุกร์ รักษาสุขภาพเด้อจ้าให้แข็งแรงใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนั่งอยู่ในบ้านเด้อจ้าเด้ออย่าพากันออกไปข้างนอก ก็ใช้ชีวิตเขาสิไปโรงเรียนกันนะเนาะจ้ะเนาะฝรั่งน้อยสองคนเนาะจ้ะกำลังสิไปโรงเรียนจ้ะแม่ก็เลยตั้งวิดีโอเบิ่งว่าลูกสิขึ้นรถบัสจักโมง ก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้เลยจ้ะชีวิตยามมื้อเช้าจันทร์ถึงศุกร์เนาะจ้ะก็เด็กน้อยก็สิไปโรงเรียนประมาณนี้ ความสุขเนาะจ้ะเนาะเฮาสามารถ ปรับเปลี่ยนได้นะจ๊ะแต่ว่าก็สิเย็น จักเย็นลงนิดนึงนะจ๊ะตอนนี้ก็ หมอกก็สิจางลงประมาณเก้าโมงเช้ากว่าสิมีมื้อนี้ก็ สิบหกปีจ้ะ <coughs> ที่เรียนรู้ชีวิตแบบนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้จ้ารถบัส รักษาสุขภาพเด้อจ้าให้แข็งแรงใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนั่งอยู่ในบ้านเด้อจ้าเด้ออย่าพากันออกไปข้างนอก ก็ใช้ชีวิตเด็กน้อยสิไปโรงเรียนเองแบบนี้ทุกมื้อจ้า บ่มีเอ่อหยุดเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะลูกสาวก็สิ เขาสิไปโรงเรียนกันนะเนาะจ้ะเนาะฝรั่งน้อยสองคนเนาะจ้ะกำลังสิไปโรงเรียนจ้ะแม่ก็เลยตั้งวิดีโอเบิ่งว่าลูกสิขึ้นรถบัสจักโมงเอารูป เอาวิดีโอสวยๆมาฝากนะจ๊ะพุ่นนะจ๊ะเด็กน้อยสองคนเขาเจ้ากำลังยืนอยู่นั่นในต้นไม้เนี่ยยืนนุนัดนุนัดอยู่น่ะจ้ะ สวัสดีตอนเช้าจ้าเบิ่งอากาศอยู่นี่เด้อจ้าเริ่มสิหนาวแล้วจ้าอากาศสิเย็นลงเนาะจ้าเนาะเริ่มจะเป็นฤดูใบไม้ เดี๋ยวสิไปเที่ยวแล้วเนาะจ้าเนาะส่ำนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปจบขอบคุณมากๆเนาะจ้าก็เด็กน้อยก็สิไปโรงเรียนประมาณนี้ ความสุขเนาะจ้าเนาะเฮาสามารถ ปรับเปลี่ยนได้ให้คุ้มค่าเนาะจ้าพุ่นนะจ้าหมากสาลีก็โลนเต็มดินเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิไปเก็บอีกอยู่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดวิดีโอเก็บหมากสาลีอยู่จ้า มันหลายจ้าแต่ว่าก็สิเย็น จักเย็นลงนิดนึงนะจ้าตอนนี้ก็ หมอกก็สิจางลงประมาณเก้าโมงเช้า ก็สิอยู่ประมาณจั่งซี้เลยจ้ะชีวิตยามมื้อเช้าจันทร์ถึงศุกร์เขาสิไปโรงเรียนกันนะเนาะจ้ะเนาะฝรั่งน้อยสองคนเนาะจ้ะกำลังสิไปโรงเรียนจ้ะแม่ก็เลยตั้งวิดีโอเบิ่งว่าลูกสิขึ้นรถบัสจักโมงเขาสิไปโรงเรียนกันนะเนาะจ้ะเนาะฝรั่งน้อยสองคนเนาะจ้ะกำลังสิไปโรงเรียนจ้ะแม่ก็เลยตั้งวิดีโอเบิ่งว่าลูกสิขึ้นรถบัสจักโมงนี่ตอนเจ็ดโมงเช้าด้วยจ้ะตอนเฮ็ดวิดีโออยู่นี่คือเจ็ดโมงเช้าค่ะอากาศก็สิประมาณนี้ละจ้ะ เย็นแล้วเนาะจ้ะเนาะโอ้ยเห็นฮอดสีเล็บอีแม่เอ้ย รักษาสุขภาพเด้อจ้าให้แข็งแรงใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนั่งอยู่ในบ้านเด้อจ้าเด้ออย่าพากันออกไปข้างนอก ก็ใช้ชีวิตกว่าสิมีมื้อนี้ค่ะ สิบหกปีจ้ะ <coughs> ที่เรียนรู้ชีวิตแบบนี้นะจ๊ะเนาะ อันนี้จ้ารถบัสเอารูป เอาวิดีโอสวยๆมาฝากนะจ๊ะพุ่นนะจ๊ะเด็กน้อยสองคนเขาเจ้ากำลังยืนอยู่นั่นในต้นไม้เนี่ยดินนุนัดนุนัดอยู่น่ะจ้ะ เอารูป เอาวิดีโอสวยๆมาฝากนะจ๊ะพุ่นนะจ๊ะเด็กน้อยสองคนเขาเจ้ากำลังยืนอยู่นั่นในต้นไม้เนี่ยดินนุนัดนุนัดอยู่น่ะจ้ะ เนาะจ้ะก็เด็กน้อยก็สิไปโรงเรียนประมาณนี้ ความสุขเนาะจ้ะเนาะเฮาสามารถ ปรับเปลี่ยนได้ให้คุ้มค่าเนาะจ้ะพุ่นนะจ้ะหมากสาลีก็โลนเต็มดินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิไปเก็บอีกอยู่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดวิดีโอเก็บหมากสาลีอยู่จ้ะ มันหลายจ้ะแต่ว่าก็สิเย็น จักเย็นลงนิดนึงเนาะจ้ะตอนนี้ก็ หมอกก็สิจางลงประมาณเก้าโมงสายลายก็ต้องเฮ็ดเนาะจ้ะน้องเก็บต้องกำเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมันสิ โลนถิ่มมาแล้วนี่คือรถโรงเรียนลูกเนาะจ้ะนี่คือลูกสาวกับหลานชายไปโรงเรียนจ้ะจ้ะ อากาศดีกะ เนาะยิ้มออกอากาศบ่ดีก็อยู่ในบ้านจ้ะรักษาสุขภาพฮอดยามสปริงมาแล้วก็ขอให้ทุกคน ไปโรงเรียน อ่ากับหลานชายยามมื้อเช้าแต่ว่าขากลับนี่บัสคนละคันนะจ๊ะรถบัสคนละคัน นี่แหละ รักษาสุขภาพเด้อจ้าให้แข็งแรงใส่เสื้อผ้าอุ่นๆนั่งอยู่ในบ้านเด้อจ้าเด้ออย่าพากันออกไปข้างนอก ก็ใช้ชีวิตเด็กน้อยสิไปโรงเรียนเองแบบนี้ทุกมื้อจ้า บ่มีอ่าหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะจ้ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะลูกสาวก็สิ เดี๋ยวสิไปเที่ยวแล้วเนาะจ้าเนาะส่ำนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าที่เบิ่งคลิปจบขอบคุณมากๆสวัสดีตอนเช้าจ้าเบิ่งอากาศอยู่นี่เด้อจ้าเริ่มสิหนาวแล้วจ้าอากาศสิเย็นลงเนาะจ้าเนาะเริ่มจะเป็นฤดูใบไม้ตอนเจ็ดโมงเช้าเด้อจ้าตอนเฮ็ดวิดีโออยู่นี่คือเจ็ดโมงเช้าค่ะอากาศก็สิประมาณนี้ละจ้า เย็นแล้วเนาะจ้าเนาะโอ้ยเห็นฮอดสีเล็บอีแม่เอ้ยจ้า อากาศดีกะ เนาะยิ้มออกอากาศบ่ดีก็อยู่ในบ้านจ้ะรักษาสุขภาพฮอดยามสปริงมาแล้วก็ขอให้ทุกคน ไปจักโมงเนาะจ้ะเนาะนี่คือชีวิตแม่บ้านเนาะจ้ะการมาอยู่เมืองนอกก็บ่ได้ง่ายเนาะจ้ะให้คุ้มค่าเนาะจ้ะผลนะจ้ะหมากสาลีก็โลนเต็มดินเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็ว่าสิไปเก็บอีกอยู่เดี๋ยวสิไปเฮ็ดวิดีโอเก็บหมากสาลีอยู่จ้ะมันลัดมาแล้วนี่คือรถโรงเรียนลูกเนาะจ้ะนี่คือลูกสาวกับหลานชายไปโรงเรียนจ้ะเอาจ้ะนี่แหละจ้าชีวิตแม่บ้านเนาะจ้ะเนาะยามมื้อเช้ามาเขาสิไปโรงเรียนกันนะเนาะจ้ะเนาะฝรั่งน้อยสองคนเนาะจ้ะกำลังสิไปโรงเรียนจ้ะแม่ก็เลยตั้งวิดีโอเบิ่งว่าลูกจะขึ้นรถบัสจักโมงยามมื้อเช้านี่อยู่อ่าเดี๋ยวเด้อจ้ะเบิ่งยามมื้อเช้าอยู่ประมาณสิบองศาจ้ะแต่ก็บ่ได้หนาวปานใดจ้าชีวิตก็สิประมาณนี้แหละจ้ะ